ตัวนี้คงไม่หลุดอีกแล้วนะ เอาแล้วตัวนี้ เดี๋ยวนี้ดูนะครับ ดับแล้วครับ สวัสดีครับนะ นักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนครับ เราเข้ามาตี ในสวนปาล์มครับผม ที่โล่งๆไม่ไหวครับสู้ไม่ไหวแดดร้อนเกิน โอเคครับผมวันนี้ก็มาเที่ยงแล้วครับ 11:30ครับ ผมเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ เป็นกบยางกาน่าครับ USA ตัวเล็ก ดุเกิน เอาแล้วตัวนี้ เดี๋ยวนี้ดูนะครับ ตัวแรกหลุดครับเปิดหัวไม่ค่อยดีวันนี้ นี่ครับ กัดเป็นกบยางกาน่า USA ครับผม ตัวแรกวัดหลุดครับผมนี่ตัวที่สองกัดตัวที่สองโดนแล้วครับ โอเคผมฝากไว้ด้วยครับ Kana USA สุดยอดครับผม โดนครับ kaido USA ครับ งัดมาทั้ง สวะเลยครับ kaido USA ยกเลยครับ โอเคครับผม นี่ครับกัดเป็น kaido USA ครับผม ปลาช่อนใสสวยๆแล้วครับ หมายร่องปาล์มครับผม อากาศร้อนๆตอนเที่ยงครับ หลบร่มเข้ามาตีได้ ในร่องสวนปาล์มครับผม นี่ครับ กัดเป็นกบยาง kaido USA ครับ นี่ครับ ใสสวยๆครับผม kaido USA สุดยอดครับ ดับแล้วครับ หลุดเลย อะไรวะ จะโดนอะไร หลัง ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ อะไรของมันวะวันนี้ วันนี้คงไม่หลุดอีกแล้วนะ โอเค ผมใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้โหติดนิดเดียวครับ นี่ครับ กัดเป็นกบยางไคโด USA ครับผม ติดนิดเดียวครับ เกือบหลุดอีกแล้วครับผม ก่อนหน้านี้หลุดไปตัวครับตัวเล็ก ตัวเล็กหลุดครับได้ตัวใหญ่มา โอเคก็ไม่เสียหายครับผมนี่ครับผม กัดเป็นเช่า kaido USA ครับผม ดูสายปลาครับ นี่ครับ โอ้อ้วนๆน่าจะมีโลครับตอนนี้ กัดเป็น เจ้า kaido USA ครับ อ้วนตับเลยครับ นี่ครับเหยื่อ หลุดพอดีครับ นี่ครับ kaido USA ครับ ปลาช่อนร่องสวนปาล์มครับอ้วนๆเลยครับ โอเคตรงไหนย้อนแสงนะ โอเค น่าจะมีโลครับตอนนี้ กัด kaido USA ครับผมสุดยอดครับ โอเคผมเดี๋ยวตามหาตัวต่อไปครับ ยกมาทั้งพวงอีกแล้ว โอเคครับผม นะครับกัดเป็น กบยาง kaido USA ครับ ใช้พอได้ครับอ้วนๆนะครับ โอเคครับผมกบยาง kaido USA สุดยอดครับผม โอเคครับผม ตอนนี้บ่ายโมงแล้วครับ ออกมาเกือบเที่ยง ออกมาเกือบ 11:30ครับวันนี้บ่ายโมงกว่า ประมาณ2 ชั่วโมง ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า